Listening night time too, and she is walking with me from the house of red. I hear a child crying, voices heading.
ค่ะ สวัสดีค่ะ เฟิร์น รุจิราวรรณวงศ์นะคะ วันนี้เนี่ยก็ได้มีโอกาสนะคะที่จะได้เข้ามาถ่ายแบบแฟชั่นเซ็ตเดี่ยวเลยนะคะ หลังจากที่ครั้งแรกเนี่ยได้ถ่ายร่วมกับเพื่อนๆทั้งหมด ยี่สิบ คนที่เป็นผู้ผ่านเข้ารอบของ Maxim สองพันสิบห้า ในปีนี้ แต่ครั้งนี้เนี่ยถือได้ว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยที่ได้มีการถ่ายแฟชั่นเซ็ตนะคะเดี่ยวของตัวเองค่ะสำหรับการที่มีโอกาสได้ถ่ายแฟชั่นเซ็ตเดี่ยวในครั้งนี้ยอมรับว่าตื่นเต้นมากนะคะ แล้วก็แต่โชคดีที่เพื่อนๆนะคะ มีวันนี้เพื่อนๆมาด้วย แล้วก็มีพี่ทีมงานที่น่ารักที่มาดูแลชุดดูแลการโพสท่าถ่ายการเปลี่ยนเสื้อผ้าหลายอย่างยอมรับว่าค่อนข้างจะยากหนักเหมือนกันสำหรับครั้งแรกในชีวิตที่แบบบางทีก็แอบเหน็บกินเท้านิดนึงอะไรเงี้ยค่ะ แต่ก็สนุกแล้วก็มีความสุขมากที่ได้ทำในวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
The king takes high, even moral minds soldiers take their share. Excuses that now is the time. Deep inside the the raging fire of
ไงก็ฝากหนุ่มๆนะคะ ติดตามผลงานของเฟิร์นด้วย แล้วก็ร่วมเป็นกำลังใจ โดยการที่อุดหนุนนะคะ นิตยสาร Maxim ฉบับที่เฟิร์นลงแฟชั่นเซ็ตในครั้งนี้ไว้ด้วยนะคะ ค่ะก็ไงก็ฝากติดตามเฟิร์นได้นะคะใน ไอ จี ลุจี้ underscore maxim สองพันสิบห้า ค่ะ ส่วน Facebook ก็คือรุจิราวรรณวงศ์เลยค่ะ ชื่อของนามสกุลเฟิร์นเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ